มาสจักแร้
อ่ะ มาเสร็จแล้วหนีบลงไป
สวัสดีค่ะทุกคน อุ๋ม pannitap blog นะคะ วันนี้นะก็มีโอกาสได้แวะเวียนไปที่เคาน์เตอร์ erb นะคะ แล้วก็ได้ค้นพบผลิตภัณฑ์คู่หนึ่งนะคะ คู่นี้เลยจาก Erb Up in Arms นะคะ ก็คือเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลช่วงใต้วงแขนของเรา คือจริงๆเราก็เป็นส่วนที่ไม่ค่อยได้นึกถึง เนื่องจากว่าอุ๋มเป็นคนไม่ใส่เสื้อแขนกุดแล้วก็ไม่ค่อยใส่เสื้อที่ต้องโชว์จั๊กแร้อะไรมากมายนะคะ เขาก็เป็นส่วนที่สำคัญนะ เนื่องจากว่าเราอาจจะมีกลิ่นตัวเกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่ดูแลน้องจั๊กแร้ของเราให้ดี เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าถึงผลิตภัณฑ์ สอง ตัวนี้นะอ่ะแกะกล่องก่อน นี่เลยนะคะ เป็น สอง ตัวที่จะพูดถึงในวันนี้ ตัวนี้นะคะก็คือ Underarm Detox Mask และอีกสิ่งหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น Underarm Skin Toner ทั้ง สอง ตัวนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดูแลใต้วงแขนของเรา อุ้มขอพูดถึงตัวโทนเนอร์ก่อนเนาะ เพราะว่าจะใช้เป็นตัวแรกหลังอาบน้ำ สมมุติว่านี่เราอาบน้ำมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือก่อนนอน วิธีการใช้ก็คือ Underarm Toner ตัวนี้หยดลงมาในสำลีแผ่นใหญ่ของเรานะคะ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะทุกคน คือปริมาณหนึ่งก็พอนะ คือเขาเนี่ยเป็นส่วนผสมธรรมชาตินะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเราจะแสบจักหรือเปล่านะ ขออนุญาต
ชูจักให้ดูนะคะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ย deodorant ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง stick ทั้งสเปรย์นะคะ ก็คืออาจจะแบบทำให้รูขุมขนใต้จักของเราเนี่ยอุดตันได้ กลิ่นเขาก็จะแบบสดชื่นสดชื่นนะคะ เขาก็จะเย็นๆนะคะ แล้วก็หอมๆนะสำหรับตัว Up in Arm ตัวนี้นะ เขามี guava leaf ใบฝรั่ง เป็นเหมือนตัว antiseptic ช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรียใต้จักแร้ของเรา อันนี้ช่วยลดเรื่องกลิ่นลงไปได้ด้วย ช่วยสมานแล้วก็ปรับสีผิวของจักแร้นะ ตัวต่อมาคือ licorice หรือชะเอมเทศจะช่วยในเรื่องของการปรับสีผิวอะให้จักแร้ของเราไม่ดำนะคะ อุ๋มก็จะใช้อย่างต่อเนื่องดูว่าขาวขึ้นมาไหมนะ ตัวนี้อุ๋มสนใจมากนะคะ แล้วก็ตัว cucumber คือแตงกวาเป็นพืชฉ่ำน้ำ เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้ความชุ่มชื้นกับจักของเราเย็นสดชื่นด้วย ส่วนสุดท้ายเปปเปอร์มินต์น่าจะเป็นในส่วนของกลิ่นนะคะทำให้กลิ่นแบบหอมชื่นใจมากๆ อันนี้ก็เป็นตัวแรกผ่านไปนะคะ ตัวต่อมานะคะ เขาเป็นตัว Detox Mask ตัวนี้เราก็คือจะมาสก์น้องจักทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที ระหว่างนั้นอุ๋มก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นโคลนขาวเนี่ยเราช่วยยังไงบ้าง ไม่ใช่มาสก์ได้แค่น้องจักนะทุกคน คือสามารถมาสก์ส่วนที่แบบมีรอยดำต่างๆได้ด้วยในร่างกายนะคะ เช่นข้อศอก หัวเข่า ตาตุ่ม อ่ะ ขาหนีบอย่างนี้นะ อ่ะเราทาไว้ก่อนนะคะ วงกว้างนิดนึงนะ แล้วก็ไม่ต้องผึ่งไว้นะคะทุกคน หุบลงไปได้
นะคะแล้วก็จะหุบจักเก็บไประวังโดนเสื้ออ่ะหุบเก็บไปนะ แล้วก็มาอีกข้างนะคะ
ทุกคนอุ่มสับสนนิดนึง ตัวนี้ก็คือใช้มาสก์ก่อนอาบน้ำนะ สำหรับใครที่จะไปมาสก์นะ ถือว่าเมื่อกี้อุ่มเช็ดทำความสะอาดด้วยโทนเนอร์ละกัน แต่จะสับสน sequence นะ ก็คืออันนี้มาสก์ก่อนอาบน้ำ แล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วค่อยใช้ตัวน้องโทนเนอร์เมื่อกี้นะคะ เรามาสก์ก่อน ใช้ปริมาณนิดเดียวนะทุกคนไม่ต้องใช้เยอะนะ
คือต้องแบบสวยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในร่มผ้านะคะ อ่ะ มาเสร็จแล้วหนีบลงไป
มาสก์โคลนขาวตัวนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง เขาจะมีส่วนผสมเป็นโคลนขาวใบฝรั่ง แล้วก็มี tamarind หรือมะขาม แล้วก็เปปเปอร์มินต์นะคะ หลักๆของเขาเลยก็คือช่วยขจัดสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็พวกสารพิษที่ตกค้างใต้วงแขนไม่ว่าจะจาก deodorant หรือจากอะไรก็ตามนะที่แบบเราใช้นะคะ มาดู รายละเอียดของส่วนผสมแต่ละตัวเลยดีกว่านะคะสำหรับโคลนขาวนะคะ ก็จะช่วยดูดซับสิ่งสกปรกออกไป ใบฝรั่งก็เหมือนตัวโทนเนอร์นะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือมะขามนะคะ ซึ่งมะขามเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ก็เป็นกรดของผลไม้นะ ซึ่งมี เอ เอช เอ เล็กๆนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยขจัดเซลล์ผิวเก่าออกไปทำให้ผิวจักของเราเนี่ยเนียนนุ่มมากยิ่งขึ้น และนั่นก็คือตัว Underarm Detox Mask อีก ห้าถึงสิบ นาทีขอไปเช็ดมาสก์ออกก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะคะว่าผิวเป็นยังไงบ้าง มาแล้วค่ะทุกคนทางเราก็คือชูจักไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวขอเช็ดจักแร้ออกก่อนนะ อันนี้เป็นผ้านะคะ อุ่มไปชุบน้ำมาแล้วนะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เราก็ทำการ
เช็ดน้องจักออกนะคะ
นี่นะ ทิ้งไว้แค่แบบ ห้า นาทีก็ได้นะคะ อันนี้คือเขาก็จะรู้สึกเย็นๆนะ จริงๆควรไปอาบน้ำนะคะ แต่ว่าทางเราก็คือเช็ดแล้ว ก็เช็ดจักแร้ออกแล้วทั้งสองข้างนะคะ ตอนนี้ก็คือไปอาบน้ำล้างตัวนะ แล้วกลับมาใช้โทนเนอร์ตัวนี้ได้เลย จบแล้วสำหรับการรีวิวนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆแค่นี้แหละ ตัวนี้ใช้ได้ทุกวันนะคะ หลังอาบน้ำทั้งเช้าและก่อนนอน ส่วนคุณ Detox Mask นะคะ ก็คือใช้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น เป็นอันเรียบร้อยวิธีการดูแลจักแร้ของเรานะคะ จบการรีวิวแล้วนะคะสำหรับ erb ทั้ง สอง ชิ้นนี้ ซื้อเป็นคู่ถูกกว่า อุ้มจะใส่ลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างใน description box นะคะ หรือว่าในโพสต์นะคะใน Facebook ขอบคุณนะคะที่มาดูใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องอุ่มนะก็กดได้เลยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในทีคลิปหน้าไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ